เบิ่งกันแบบแคนๆครับพี่น้องครับ เบิ่งลีลาการฟ้อนครับพี่น้องครับของทีมงาน หมอลำเอกชัยพันบุภา ต้นอ้อรัตนาดาเหลา พร้อมกับหมอลำสาว หมอลำใหญ่ เสือขาวๆเดี๋ยวจักหน่อย มาฟังสื่อเสียงเรียงน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับ เอาฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี คณะเจ้าภาพครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สแมนสุดยอดนะครับพี่น้องครับ สำบายดีมีสุขสำบายดีไม่แห้งครับพี่น้องปองปายมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำคำขึ้นนี้เวลาเก่าเวลาเดิมครับเออความมวลความซืนนะครับจากทางบ้านหมอลำภาพเพื่อนเฮา ภูมิใจเสนอนะครับความมวลความซืนแบบลำกลอนประยุกต์โดยเจ้าแม่ลำกลอน ประยุกต์ครับพี่น้องครับนั่นก็คือคุณแม่ทองแปนพันบุผาพร้อมทีมงานครับ ของแท้หรือของปลอมเนี่ย
จ้า ขอกราบ น้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์อยู่วัดว่าอารามทั่วประเทศเฮาเนาะ มื้อนี้ก็จะได้ฟังหมอลำคือเก่า แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณบริษัททิปเปิลเอ ที่ได้มีหมอลำนำทีม นำทีมคือแม่ทองแปน มาล่ำให้พี่ให้น้องฟังทั้งหมอลำพาเพลินพี่น้อง หากว่ากินข้าวแรงเขาง่ายแล้วก็นั่งจ้องอยู่หน้าจอโทรศัพท์เด้อ หาเบิ่งหมอลำมื้อนี้มีแต่หมอลำใหญ่ นี่ใหญ่อันดับสองใหญ่อันดับหนึ่ง
ไง ไงคักไงเนี่ยอืม เฮ้ยอ่อนซ้อน
หมอแคนนี่จังบ่ใหญ่ หมอแคนน้อยพี่น้อง บัดนี้ให้พี่น้องเฮาเข้าสู่ระบบหมอลำพาเพลินแบบม่วนม่วนม่วนกันพี่น้องอ้าวฟังได้บัดนี้
โลหนึ่งสองสาม
โอละนอ แก้มเอ้ยแก้มเพิ่นว่าแก้มเปิ้นเวินแก้มอายเปิ้นเวิน กี่กระเตอวังเวินไหลไปข้างหายางอยู่ควง ควง โอ ละนอ นวลนวล แม่นว่าคุณนายกันพ่อข้าวแล้วที่เดินดงดันด่วนพ่อเข้าแล้วที่เดินดงดันด่วนไปทั่วมาด่วนไม่ดอกตั้งตามข้างวังเขาพ่อแก้มเบาออกท่าทางเดินเมื่อนมองลิงลำมองดูไม่เต้ยต้นไม่มัวแค้นได้ก็ไปที่น้ำคอยปอที่พาพี่เขาไปชมเป่าปลาเขาหอดปลาเป่าไปชมนกกาเว้าเสียงมาละวอนวอนเว้ยเว้าว่าเอกาเว้าหอกกะเว้ยเว้ยเว้าว่าง้อยอยู่ถึงงามว่าเสียงห้องมากาเสียงถ้าถ้าไปช่วยแทดมันขันมันขันในอาลันดงหกมากไม้ไหลลุ่นตนนั่งได้สิเดินไปทางไม่กระแดดูไม่ไกลไม่พะเลียงหอมหอมผู้นั้นเบิ่งดูฝูงหมูตะเนาการบานอยู่น้ำริมเขาปลาเล่าแก้มเป่านั่งเดินเข้าไปในเขาหอยเราได้ยินเสียงนกเข้ามันห้องส่งเสียงเสียงนกเข้ามันห้องว่ากูหก กูหกอุกอีหยังนอมึงจะทำให้นอเขาหรือมึงเจ้าที่ผัวตายดีจากมึงจังสึกจากไห้ห้องบ่เศร้าเบิดแต่เขายังเจ้าค่อยเจ้าจะนำละเขาผู้นำทึมเมือมเสียงเพียงกองตองตุกต้นลมตีตาเตือน ตาเต้นนกกระเบ้าวนอื่นตุ่มเบือบามเบยหินตาดเกยผู้แดงดังไหลสีคือจังมีคนเขียนภาพเงาเอาไว้มองดูไม่บุรำด่วนหอมบ่แม่รำด่วนหวดขาอื่นหนาปันยังหอมดอกจิกมาคิดหอดบ้านหลังหอมดอกหั่งมาคิดหอดบ้านเก่าเราเฮาได้บ่แค้นเอ้ยหอมดอกตะมังมานาหอมอุดเอาไปหอมเข้าใจดังงอมดอกไก่นางยางเดินเลาะ เดินรอบไม่ลำง้อลำเงาะหมูเครือพันไม่เฟื่องไฟกลมสิปนกันเกี่ยวไก่อย่ายุเป็นใจไล่ตามข้างบางเขาคิกเครือพร้อมดอกเสะเดือเครือเขาดอกอาเรามันบาดอารามตางามหล่นมองดูตดไปกกให้เป็นยันมันเป็นดันพวกเนื้อเสือทางพองกลางดิบจากจากผู้ยังจองกินบ่งกำลังก็ลงนอนน้องพองมือเท่าใหม่มือเท่าได้ที่ไปให้เป็นหมูยังกระแตกอูอูเร็วต่างปืนต่างบินจากต่างยังหมูนั่งนี่มีไก่ตูไตเครือตุนเต้นฟุ้งสานีมันเดือดเกิดคนตื่นไตมือมันจับงาไม่ไกวงมไว้กันมุมที่นั่นตะวันอ่อนลุงแสงมอนแค้นเอ้ยเฮามาแย่งทางกับเต่าขึ้นมาบ้านพระกันดันผู้เดินดงดันปากเก็บเอาหัวมักว่าไปตอนพอนั่งจังฟังฝ่าเบยเบิกลมพัด ลมพัดสามลำเดินลัดคอยจอนซอนดาวโอ้นอเราไปให้เศร้ายามเดินโอ้นอเราไปให้เศร้ายามเดินจิตที่น้องมันเพื่อนก็ยามเมื่อชมไพพอดีได้ภาษาหูนางกับเต่าผ้ามาแค้นยางฝ่าไปคืนบ้านกะลังเกาลังไปคืนบ้านกะลัง อันนี้เป็นเดินดง เว้ากับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย สู้มือนี่ไกลละเอกไส้ไกลสิฮอดนากฐินล่ะ พี่น้องเขายังมองหาหมอลำก็อย่าลืมหมอลำผ้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หรือโทรหาแม่ทองแปนโดยตรงก็ได้ กันอยากได้หมอลองหมอลำใส่กองมหากฐินตอนนี้ใกล้สิออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะเพื่อนที่พวกพี่น้องต่างก่อกองบุญ สละทุนสินจับออกท่านการกะวังอนาคตาผุนไพ่รุ่นศาสตร์ใหม่ถือตามหลักท่าไม่เจตนาว่าเลี้ยวใจตั้งต่อท่านแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธอีกประการที่สองคือทำบุญอุทิศฝากธรณีไว้ส่งผลบุญไปให้ผู้เล่าตายภัยเพจิตตั้งเวกอันพิเศษยอมรู้พระคุณท่านผู้ดวงไปบุพเพจิตยอมระลึกขึ้นได้จักที่ทุกข์หรือสุขอันว่าคนกับผีบาดเห็นกันได้ตายแล้วไฟเผาถิ่มกองฟ้อนถอนฝุ่นจากวิญญาณเพื่อนพุ่นสิไปลีอยู่ใจ สติความระลึกได้คือประสาททั้งหกเกิดคำนวณหัวเน้นว่ารูปกายเฮานี่ต้องมีเวทนาแท่บ่พันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาเตือนให้รู้ตามเรื่องบนเป็นสังขารคนกระเซ็นธาตุสีเป็นหลักคือดินน้ำลมไฟประกอบร่วมกันไว้ไผผู้จนาทวนเห็นกระบวนหักสินายเกิดละแก่เก็บตายบ่มีไผสิดีพ้นที่ไปหมนบอนใด บอนเฮาสีเพิ่งได้ก็คือลูกหลานเหลนกับกุศลผลท่านต่อไปภายหน้าส่วนว่าหนังไก่เนี่ยของเงากระสูนเป่ามีแต่ลานลูกเต่าเขาสิเมียนทรงสการผู้รู้จักพระคุณท่านแสดงว่ากตัญญู คือมโนบุพังเกิดมาต้องควรรู้คิดบังดูอดีตการเข้าตุนพอดีอุปธรรมเลี้ยงถนอมเฮาจนว่าใหญ่ผู้ที่สำนึกได้ควรรู้ก็จังดีการตอบแทนท่านนี้คือหนึ่งยามสลาสองกำยามเล่าละจากเฮาไปแล้วแนวที่แทนคุณท่านต้องทำบุญหนุนทรงตามพระพุทธองค์เพื่อในดิ่งเหตุดูระบุไว้อย่างจริงเพื่อนว่าชาติหน้าพุนคักแต่บ่แปรผันแล้วแต่บุญผลกรรมสิทรงน้ำมาพอจังนี้ย่อมาอ้างว่ากรรมดีกรรมชั่วกรรมสองตัวนี้แล้วเพื่อนว่าเพ้นเพื่อนแก้วตามก้นลำแดใครทำดีต้องแน่ไปเกิดสุคติถ้าไปทำแล้วซ้ำก็กรรมเอาไว้กรรมที่มามองไม่เสวยกรรมทุกทีย่อมพิบาลพ้นสี่สี่ลงหมอแผ่นแดงบ่จะกาได้แห่งหอกดาบแหลมเหลาวิจะคุมนรกเสพนำกำใจอุบัติไปเป็นเสือเปโตพวกปีดจังสังเกตให้รู้ผู้ควรสร้างส่วนบุญว่าผู้ตายไปพุ่นที่ลำบากเพียงใดไปสวรรค์หน้าโลกวาดมีผู้ใดห่อจักจะไปทนสู่กรรมดีกรรมตัวตายละมิดอิงติงบ่มีมือวาสีมาแนวที่พาไปนาธรรมธาตุทั้งเจ็ดคือภวังจิตตังสิยังผลไปนาแนวที่พาหนีผลคือทำบุญหาญาติอุทิศาญาติน้ำลงพื้นทรงไปจักสิได้บ่ได้บางคนอาจกังขาเส้นบิดามารดาลูกเมียของเจ้าบุญที่เฮาทำขึ้นมาท่านหาทานตัวยังท่านมือนี่พระสงฆ์เจ้ารับไปผู้ที่ได้เป็นข้าบังสกุลผู้ทำบุญย่อยกพระสงฆ์รับเอาไปเกียงบ่จักเสียมหรือผ้าอาภรณ์จะเจือบาดผู้ตายรถบ่ได้ย่อให้แก่พระสงฆ์คำถวายท่านก็บอกว่าโป้งโป้งขึ้นว่าอิมานิมายังพันตีภิกขุสังคจะโอโนสยามะสาธุโนพันตีอิมานิสัปปาริวาลานิปฏิคันหาตูอัมมากังที่คลตังหิตายะสุขายะแปลว่าข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพระทหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพระเจ้าทั้งหลายเถิดตกลงของท่านนั้นประสงค์เอาไปเรียบเปรียบให้ฟังเนไอผู้ตายใดตามใด ตามใดผู้ตายใดตามใด อันนี้ก็นาทำบุญ ล่ำการกินการท่านให้คุณพ่อคุณแม่ของเฮาฟังเดินก่อนไอ้ดังต่อย
บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ สำนักงานบ้านหมอลำพาเพลินขอนแก่นขอนแก่น เฮ้ดเฮ้ด
แม่นว่าคุณนายก็ฟังเด้อไอไปใส่ยิ่งทุกหมู่ฟังเด้อไอไปใส่ยิ่งทุกหมู่ขอประกาศให้หูวันนี้ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแต่งบุญท่านแต่ละกันลงทุนมากไม่ไหลลุ่นล้วนเป็นต้นศรัทธาผู้ใหญ่ผู้ปนผ้าหมู่ให้ทำสร้างแต่งบุญพอเฮ้ย พอยังก็เป็นให้วนวน วนวนกว่าจะหอดวันนัดบ่จังยังต่อยังอังหันแนวสื่อซ้ำถึงเมื่อละวันงานตุนวิ่งบ่ได้อยู่นิ่งนิ่งงาไตเรนหาศรัทธาระผู้เป็นเจ้าภาพดิฉันน้อมกราบอนุโมทนา น้อมจิตกระน้อมใจด้วยนะ น้อมจิตกระน้อมใจด้วยนะอนุโมทนาร่วมเป็นแรงใจ ศรัทธาละผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จเสร็จการทั้งหมดนี่ทั้งมวลลูกหลานทั้งหมดนี่ทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมทานละอุทิศทำบุญวิญญาณบุญผู้เราไล่ละเราก็คงรุดลาลวงเวียนให้สู่แนวพ้นบาปแล้วหลังจากทำบุญทำบุญได้สละลงทุนมากมายของใส่ท่านไปให้ผู้เล่าไต่ให้ห่วงหาหมอลำต่างจ้างมาให้คอยแจงบอมแม่นแจงพ่อครึ่งขึ้นคัก ขึ้นคักอย่างหูจักไรแนวว่าท่านวันนี้ไปถึงท่านผู้เล่าไต่หรือบ่ไปถึงท่านผู้เล่าไต่หรือบ่กะลาปะลออยู่ถ้าโอแดนดาวด้านใด ด้านใดโอแดนดาวด้านใด หูบ่ บ่หูบ่ ผู้ลวงรับดับขันไปแล้วไปอยู่ใส ไปอยู่สวรรค์หรืออยู่นรก ผู้ใดก็อยากหูบ่มีผู้หูจะค้นดอก เออถ้าบ่เรียนถ้าบ่อ่านนั่นบ่หู นี่ละเอกไส้เอ้ยเพิ่นว่าโตบุญ บางคนก็อยากหู อยู่บ้านนอกบ้านหน้าบ้านในเมืองในหน้าก็อยากหูว่าโตบุญมันเป็นตัวจังใด คำพังเพยเปรียบเทียบไว้ว่าโตบุญนั้นหัวดำกุนการโตบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลืองเป็นหยังจะว่าโตบุญนั้นหัวอ่าเป็นหยังจะว่าโตบุญนั้นหัวดำกุนการโตบุญนี่เปรียบเทียบใส่แม่พึงเอามาสีเป็นเทียนไต่บูชาดอกไม้พระเจ้าว่าตัวบุญนั้นหัวดำกุนการตัวบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลือง เป็นหยังจะว่าตัวบาปหัวโลนนุ่งเหลือง คือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เพิ่นนั่งต้วยกล้วยอยู่หันหมู่เฮาเป็นไปยิ่งแม่ยาสิย่างไปใกล้เพิ่นบ่ดอมหัวดอมหางจังซี่ก็บ่ได้ คนอื่นก็สิทวงว่าห่วยมาย่างกายไก่พระแต่บ่ย่านบาปบ่ คือจังเพิ่นเป็นตัวบาปที่ไปไปใกล้ก็มีแต่บาป นี่แหละพญาวาตัวบนนั้นหัวดำกุนการตัวบาปนั้นหัวโลนนุ่งเหลืองคนทำสัวนี่แหละคือตัวบาปให้พี่ทราบไม่ถอนจริงแท้แน่นอนตัวบุญนั้นฟังนางสีกาวตัวขาวๆสาดเกียงเขาจะเงินว่าบุญว่าเป็นสิ่งประเสริฐจริงสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้เพื่อทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดใดบอนเป็นของผู้อื่นเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มบอนไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจเข้าพองให้มันใจม่องม่องพ่อไปแหวนและแก้วใส่เหลื่อมอยู่มือ ไอแดงต่อย เพิ่นว่าท่านกลนี่เป็นเศรษฐีนั่นเป็นท่านกลอีสัง ท่านกลกะตามาคอยบ่ หรือท่านตุนหรือท่านกลคุ หรือท่านกลกะตา หรือท่านกลงามๆสาวท้องแปนนี่บ่ แต่เบิ้งโหลที่ใด
ว่าแม่นล้านมันไว้เอกใช่เอ้ย
มันใหญ่บ่
บ่แล้วเหม็น
โอ้ยเหม็นก็สิเหม็นพัดลมเหม็นแอร์พุ่นน่ะเด้อบาดนี่ให้พุ่นอาหาเอาไปเปลี่ยนใหม่เด้อคันมันเหม็นนะ ยังสิมาเหม็น ขอยละว่ามันใหญ่คือล้านมันสนดอกว่า นี่แหละเพราะว่าท่านคนเป็นเศรษฐีท่านหมีได้เป็นแม่พระเจ้าท่านเดาได้เป็นพระอรหันต์เพราะว่าท่านท่านนี่มีมาตั้งแต่ก่อนแต่พระเวสสันดรพระในท่านลูกแก้วทั้งพร้อมพำเมียท่านทรงเสือทุกสิ่งของท่านท่านข้าวสารหรือเงินเมนท่านทั้งนั้นท่านเบิดแล้วสิกินยังผาทีวาคอยถ้ากินศาสนาพุ่นเด้อท่าน ท่านผู้ท่านพุ่นเด้อท่านท่านผู้ท่าน เอ้ยเอ้ยนะ ท่านนอกเป็นจังได ท่านในเป็นจังไดท่านในพระสูตรท่านในพระวินัยท่านในพระปรมัตถ์เป็นแนวใด
เออเว้าให้เพิ่นฟังแหน่
คันท่านหลายเป็นไผท่านหลายได้พลาหลาย ท่านหน่อยได้บุญหลายน่ะเป็นไผ หูเนี่ยไป บ่หูก็สิบอก
บ่ฮู้บ่ฮู้บอกโลด
เออบ่หูบ่
เออบอกโลด
ท่านหน่อยได้บุญหลายเนี่ยมันนั่งปุณณาท่าสี ท่านปั้นเขาจีปั้นเดียวให้พระพุทธเจ้าตายไปแล้วพุ่น อยู่สวรรค์สันฟ้าพุ่นเอาท่านปั้นเขาจี
เขาจี้ปั้นเดียวนั่น
ปั้นเดียวนั่นล่ะนั่งมีเจตนา ท่านหน่อยได้หลายผู้ที่สองเป็นไผ คือท้าว
อันนี้ก็บ่ฮู้อีกล่ะนี่ก็ได้
บ่ฮู้บ่บ่ฮู้สิบอกคือท้าวตินนาบาล ท้าวตินนาบาลนั่นไปเห็นเศรษฐีสร้างกองมหากฐิน เราก็อยากทำบุญห่วมแต่เขาบ่อยเขาห่วมเขาว่าเราเป็นคนทุกข์คนยาก ไล่หนี แต่ท้าวก็มีเจตนาอยากจะท่านห่วม สิเอาใส่มาท่านเงินกับบ่มี แนมหาอันใดสิขายกับบ่มี เดี๋ยวเห็นกางเกงนุ่งอยู่นี่แหละ เลยเอาไปซักเอาไปตองมานุ่งห่อหำไว้ เอาไปซักผ้าผ้าเอาไปซักเดี๋ยวเอามาขายในเงินหามาศพ หามาศพเป็นหนึ่งบาท จังได้ไปซื้อได้กับเข็มมาใส่กองมหากฐินจังได้ครบบริขารแปดอย่างนี่แหละเพิ่นว่าท่านหน่อยได้หลายท่านหลายได้หลายมันไผว่านี่จะฮู้บ่
บ่ฮู้อีกอันนี้ก็ได้
ก็บ่ฮู้บ่
เรียนบ่ได้ฮอดปานนั้นนะ
บ่ ท่านหลายได้หลายมันพระเวสสันดร ท่านจนได้เป็นมหาท่าน ท่านเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าแต่ขวางหูขวางตาว่าแต่มาขอ ไอ้แดงต่อยไอ้บ่ท่านน้องบ่
โอ้ย
ท่านซาท่านซา ไม่เห็นบ่พระเวสแล้วท่านนั่งมาที่เจ้าก็ท่านข่อยที่มันยัง
เฮ้ยบ่ได้ท่านดอกเกินมันมาเอากูละ
ที่ไล่ปานนั้นบ่เดี๋ยวเด้ออย่าทันฝ่าวเด้อดนตรีใจเย็นๆโลดรับรองว่าได้ยาวใช่แท้
มิตรเสือเพิ่นเบาล่ะเขาเจ้าหาของเก่าเด้อของเก่าเด้อผมบอกพวกมาพี่มาทั้งพี่มาของเก่าเด้อพี่ทั้งเก่าทั้งเฒ่าท้อง เขาเจ้าก็บ่มาเอาจักเทื่อเฮ้ย
อ้าวจะเว้าเรื่องพ่อเวทานี่ฟังพี่น้อง เอากระดาษมาให้แม่เช็ดปากเนี่ยลูกละ ว่าจะแม่สิเอิ้นหาพยาบาลกำนันเด้ พยาบาลกำนันอยู่ซอย กระดาษเช็ดสู้เช็ดปากให้หนูแน่เฮ้ยเด้
เว้ยหนู หนู
ไอ้แดงถอยก็ได้
ซ่อนโอ้ยหนูว่าซั่น
ก็หนูตัวบอกกับเจ้ากับนายเนาะ
กันหนูจังซี่เฮ็ดจังได๋สิ จะได้กินเนาะ
บอกกับ สิว่าข่อยแต่ว่าเขาว่าไม่ใช่นี่เท่าซื่อๆเขาสิว่า
หนูว่าซั่น
หนูตัวใช่ว่าจะไหนว่าผมบอก
โอ้คันผู้จังสั่นคะแนนจังฝุ่นจังฝุ่นคะแนนว่าหนูนั่น
หนูน้อย อันนี้ก็หนูใหญ่แม่พันธุ์มัน
โอ้ยขนูจะจังสี่ออมจะใส่
กันแม่พันธุ์มันดับแล้วมันสิมีอยู่บ่ลูกหลานนี่ก็หนูน้ำกันนั่นตัว
จีออมจะใส่แล้วมันจังสิเปื่อยบดจัดหาทางก็บ่เปื่อยเด้อ